อ่าอัดเริ่มอัดแล้วนะเนี่ย อัดยัง
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวพ่อดูก่อนว่ามันอัดยัง ไหนมันขึ้นตัวหนังสือตรงไหนอ๋อนี่ครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะลูกชายก็อยู่บ้านด้วยก็เลยจะมาช่วยกันทำนะครับ ลูกชายบอกลูกชายเคยทำแล้วก่อนหน้านี้ปรากฏว่าสีออกมา
เออ
ประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือว่า วันก่อนผม ผมกลับมาที่บ้านพี่สาว ก็เห็นน้ำอะไรไม่รู้แดงๆวางอยู่ก็เลยถามพี่สาวว่าพี่สาวบอกทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ดูๆแล้วว่า
แม่จ๋า
ทำแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะครับ
ดูถามคลิปนี้ดูดิ
ก็เลยผลก็เลยออกมาเป็นสีประมาณนี้นะครับแต่ดูๆแล้วก็ น่าจะมี จุลินทรีย์อยู่บ้างแต่ว่าจริงๆการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
เออ
ต้องเขย่าขวด ทุกวันนะครับเปิดฝาเขย่าขวดในตอนเช้าอย่างนี้นะครับก็จะทำให้จุลินทรีย์ตื่นตัวแล้วก็แพร่ขยายเชื้อได้ดีนะครับ
มันไปดีเลยอ่ะ ขยายเชื้อโควิด
เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
ขยายเชื้อโควิดเหรอ
ว่า ไม่ใช่โควิดจุลินทรีย์
อ้าวคิดว่าโควิด
ไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ก่อนอื่นเรามาพูดถึงอุปกรณ์ นะครับที่เราจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างลูก
ไข่ ไข่
มีไข่วันนี้ใช้ไข่กี่ฟอง
สอง
ใช้ไข่สองฟองนะครับใช้ไข่สองฟองแล้วก็มีอะไรอีกบ้างเอ่ย
แล้วก็น้ำปลา
อันนี้มีกะปิ นะครับ
น้ำปลา
น้ำปลา
เปลือกไข่นี่จะเอาไปทำ
แล้วมีอะไรอะไรไหนลองโชว์โชว์ให้กล้องดูสิลูกมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ออันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นเปลือกไข่นะครับเปลือกไข่ที่เมื่อวานนี้
เออ
ผมได้บดเปลือกไข่เยอะเลยพี่สาวเก็บไว้นานแล้วครับเปลือกไข่ตากแห้งแล้วผมก็เลยทำการบดนะครับเดี๋ยวจะมาเป็นส่วนผสม อยู่ในจุลินทรีย์ด้วยนะครับเปลือกไข่นี้ก็จะ
ไอ้นี่มันคืออะไร
เสริมในแคลเซียมนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยลูกไหนเราโชว์ดิอันนี้อะไรมีส่วนผสมอะไรบ้าง
เออ น้ำตาล
อันนี้เป็นน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแดงแล้วก็มีอะไรอีกลูกไหนลองโชว์ดิมีอะไร
น้ำปลา
น้ำปลายกหน่อยน้ำปลาโอเคมีน้ำปลาน้ำปลานี่ใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับอันนี้อะไรเอ่ยลูก อันนี้เป็น
เป็น
ผงชูรส
ผงชูรส
ผงชูรสใช่ไหมลูกโอเค
นี่ทุกอย่างหมดแล้ว
เอาอะไรแล้วก็น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่านี้ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ฟังมาจากหลายทฤษฎีนะครับหลายๆท่านที่ทำบอกว่าน้ำเปล่าเนี่ยให้แช่
เฮ้ย
ให้ใส่ขวดตากแดดไว้ประมาณบางท่านก็บอกว่าหนึ่งวันบางท่านก็บอกว่าสองวันผมจะลองลองพิสูจน์ดูนะครับเมื่อเช้าผมเอาน้ำใส่ขวดแล้วก็ตั้งไว้
แม่เจ๋
ประมาณสองชั่วโมงได้นะครับก็จะลองดูว่ามัน ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรผสมต่างๆ แต่ละท่านก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะเป็นการทดลองดูนะครับว่าการที่มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยมันจะมีปัจจัยไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
เบิร์เคยทำ
โบนัสเดี๋ยว
โอ้ย
ตอกไข่นะครับ
บอกไข่ นี่
นี่
บอกไข่ได้หนึ่งฟองแล้วโอเค
หนึ่งฟองแล้ว เราจะใช้ไข่ สองฟองนะครับ สองฟองโอเค
ใช่ มานั่งดีกว่า
โอ้ได้ไข่สองเพื่อน ได้ไข่สองฟอง อันนี้ นะฮะ ไข่สองฟองอ่ะโบนัสช่วยพ่อ ทำงานเรื่องอ่ะตีอ่ะโบนัส
โอเคคนเหรอ
อ่าตีไข่ให้ละเอียดนะครับ อ่าโบนัส ตีไข่ทำให้มันละเอียดสิลูก หลังจากนั้นก็ ผมจะใส่น้ำตาลทรายแดงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
โอเคใส่เลย
โอเค
คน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 
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตีให้ไข่มันละเอียดสิลูก ผมจะใส่ ผงชูรสลงไปสัก
คนคนคน
ประมาณ ช้อนชานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ตวงอะไรมากมายนะครับ ก็แค่เอา
ง่ายจะตาย
ให้มันรู้ว่า ส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน อันนี้เป็นกะปินะครับกะปิ
ปีใส่เลย
กะปิเนี่ย บางท่านก็ใส่กะปิไม่ใส่น้ำปลาบางท่านก็ใส่ น้ำปลาไม่ใส่กะปิ อันนี้ผมจะลองสูตรนี้ผมจะลองใช้สัก ทุกอย่างรวมกันให้หมดเลย ดูซิว่ามันจะออกมายังไงกะปิก็ใส่ประมาณนี้นะครับ
โอเคเดี๋ยวนะคนเอง
อ่ะ อ่าโบนัสคนลูก
มันก็
คนให้มันเข้ากันนะลูกคนให้ละเอียด
เดี๋ยวต้องบีบให้มันละเอียด
หลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำปลาลงไปเดี๋ยวลูกเดี๋ยวคนเบาๆอย่าให้มันหกเพื่อนน้ำปลาใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ
หนึ่งช้อนโต๊ะนี่มันจะเค็มไหม ที่กะปิ
ใส่น้ำปลา
กะปิละลายยัง
แล้วก็ ใส่เปลือกไข่โอ้ยเบาๆลูกเดี๋ยวมันหกใส่
ว้าวเปลือกไข่
อันนี้เป็น
เปลือกไข่เหรอ
เปลือกไข่เดี๋ยวจะใส่สักประมาณ
บอกขยี้
หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน โอเคลูกตีให้เข้ากันลูก
อันนี้เราจะจะทำคลิปเหรอ
นี่ก็กำลังทำจะทำให้มัน ละเอียดนี่ลูกที่สำคัญส่วนผสมทุกอย่างก็ต้องตีให้เข้ากันให้ละเอียดนะครับ
แล้วอันนี้ใส่ยัง
ใช่แล้ว หลังจากที่เรานำส่วนผสม ทุกอย่างนะครับคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการเติม
ใส่แล้ว
ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยลงไปใน
ใช่ ลงไปในน้ำ
ในขวดน้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับที่ได้ได้ตั้งตากแดดเอาไว้แล้วประมาณสักสองชั่วโมงได้เมื่อเช้านะครับ
ใช่แล้ว
ขนาดก็อยู่ที่ประมาณ ลิตรครึ่งนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยผม กะเอานะครับว่าจะใส่ประมาณสองช้อนนะครับ เราก็ตักใส่เข้าไปเลย
จุลินวิว นี่นะครับ
ใส่เข้าไปสักสองช้อนนะครับ
นี่ ครับ อุ้ยจุลินทรีย์ นี่นะครับ
โอเค ใส่เข้าไปสักสองช้อนนะครับ
จุลินทรีย์ของพวกเรานะครับ
ก็จะออกสีขุ่นๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝา นะครับ
แล้วก็ตั้งเอาไว้เหมือนที่เราตั้งอ่ะ
ส่วนผสมเนี่ย การที่เราใส่อาหารจุลินทรีย์เข้าไป
เนี่ยแล้วก็
เนี่ย ถ้าหากว่าเราใส่มากจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เศษอาหารเหลือนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่น้อยเกินไปมันก็จะไม่พอ ต่อ จุลินทรีย์นะครับ ก็ก็คงจะ
ไม่เดี๋ยว
อันนี้เป็นการทดลองก่อนนะครับอันนี้ผมใช้ขวดขนาด
มันจะทำใกล้เสร็จแล้วนะ
หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ใส่ไปสองช้อนสองช้อนโต๊ะนะครับ
อันนี้ว่าคนส่วนผสมทุกอย่าง
ให้โบนัส
เรียบร้อยแล้วนะไม่เดี๋ยวโอ้ย
โบนัสใส่ นั่งลงนี่เขย่าให้พ่ออ่ะเขย่าเดี๋ยวให้ลูกชายเขย่า
ดีทำไม
นะครับ ส่วนขวดนี้ หก ขนาดอยู่ที่หกร้อยมิลลิลิตร หกร้อยมิลลิลิตรนะครับ
ไม่เดี๋ยวนิ้วนะเขย่าขวดแล้วนะ
ขวดขนาด หกร้อยมิลลิลิตร ผมจะใส่เข้าไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
โอเคเนี่ย
เขย่ากันลูก โอเค ขวด หกร้อยมิลลิลิตร เนี่ยผมจะใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็ปิดฝานะครับ
เนี่ยนี้
เราจะไม่ใส่เต็มนะครับ
เท่าไรนิ้วนะ
ใส่ให้มีพื้นที่อากาศเหลือด้านบนนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ สามารถที่จะเขย่าได้ แล้วก็มันจะเกิดฟองอากาศขึ้นมานะครับ เอาไปนัดเขย่าลูกเออ
เนี่ยฟองอากาศเนี่ยฟองอากาศมันนั้นมีแล้ว
เออเขย่า โอเค น้ำที่ผมใช้เนี่ยผมเอามาจากสองสองแหล่งด้วยกันก็คือ ส่วนหนึ่งผมเอามาจากน้ำน้ำประปานะครับ มันรองอยู่ในถังอยู่แล้วเมื่อเช้าผมก็เอากรอกเข้าไปเลย อีกขวดนึงเนี่ย
เนี่ยฟองเนี่ยฟองอากาศ
ผมเอามาจากน้ำน้ำที่เราซื้อจากท้องตลาดเลยนะครับอันนี้คือน้ำน้ำดื่มนะครับ
เนี่ยไม่เดี๋ยวฟองอากาศ
ที่ซื้อจากท้องตลาด ผมไม่แกะฉลากออกเพื่อจะให้แต่ไม่ได้เห็นโลโก้นะฮะไม่ได้ ไม่ได้
โอ้แรงๆเลย
<laughs> ไม่ได้โฆษณา ก็คือ
เนี่ยนะได้แล้วฟองอากาศ
ไม่ได้เป็นน้ำที่ซื้อมาจากท้องตลาดเลยนะครับ
โอเคใช่แล้วเทเลย
จะดูว่าปัจจัยไหนที่จะทำให้
สุ่มๆอ๋อน่าจะทำให้จุลินทรีย์นั้นแตกนั่นเอง
ใช่ ปัจจัยไหนจะทำให้เกิด จุลินทรีย์ได้ดีที่สุดนะครับ ก็ก็พยายามจะ จะทำให้มันมาจากหลายแหล่งนะครับ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่าอ่ะโบนัสเขย่าลูก
โอเค
โบนัสเขย่า โอเค
เนี่ยฟองอากาศบนนั้นได้แล้ว
เออนั่นแหละเขย่าลูกเขย่าไปเรื่อย
ในฟอง
ส่วนอีก ส่วนอีกขวดนี้นะครับผมจะ
เป็นขวดเล็กนะ
จะเติม หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเติมลงไปก่อนเพื่อเป็นการขยายนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่า
จุลินทรี ย์
ผลมันจะออกมาแตกต่างกันยังไงซึ่ง ขวดก่อนๆเนี่ยผม ผมไม่ได้ ใส่หัวเชื้อลงไปนะครับก็คือไม่ได้เติมหัวเชื้ออะไรเพียงใส่อาหารจุลินทรีย์เข้าไป
โอเค เสร็จแล้ว กดไลค์ให้ด้วยนะ
จะใส่ลงไปนิดเดียวครับจะไม่ใส่เยอะเพราะว่า ตามที่ดูแล้วเหมือนกับ ไม่ค่อยจะ
ดู
ดีเท่าไหร่จุลินทรีย์ขวดนี้
ใช่
เพราะว่าทำแบบไม่ได้ใส่ใจไง
เนี่ย เจอฝาไหนนี่ได้เลย
แล้วก็จะเติมตัวนี้ลงไป
ตอนเนี้ย จุลินทรีย์ทุกอย่างหนึ่งก็จะแตกละเอียดหมดเลย
นะเดี๋ยวเติมน้ำลงไปเพิ่มนิดเดียว
นะ โอเคปิดเลย มาเขย่าเลยให้เราเขย่าเอง
อ๋อเวลาขยับ
ลืมพูดนี้เดี๋ยวแล้วเขย่าเอง อ๋อรู้แล้วถ้าใส่อันนู้นเข้าไปเนี่ยแล้วแล้วก็ใส่อันเดิมเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีแดงแบบนี้
ใช่ใช่เขย่าไม่รู้ว่าทำไว้ยังไงนะครับแต่เพิ่งมาเจอเมื่อเช้านี้ ก็จะเติมน้ำเพิ่มลงไปนะครับเพื่อให้ไล่ฟองอากาศขึ้นมา ให้เกือบเต็มนะครับ แต่จะให้เหลือพื้นที่อากาศอยู่ไม่มากนะครับนิดหนึ่ง ส่วนอีกขวดหนึ่งนะครับขวดนี้เป็นขวดที่ ผมเอาน้ำ จากก๊อกมาเลยโดยที่อุณหภูมิของน้ำก็ยัง มีความเย็นอยู่นะครับจะลองดูว่า
เนี่ย
มันจะยังสามารถ เกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาได้ไหมนะครับ
ใช่แล้วนะ ยังปิดไม่ค่อยแน่นนะเนี่ย
ปิดให้มัน
โอเคได้ เนี่ยเกิดฟองแล้ว
เกิดฟองแล้ว โอเค แม้แต่การวาง ตากแดดก็ตามนะครับ ก็มีหลายหลายท่านที่พูดว่า บางท่านก็จะบอกว่าจะต้องไม่วางกับพื้นปูนนะครับบางท่านก็พูดว่า จะต้องวาง บนพื้นหญ้าหรือพื้นดินซึ่ง ปัจจัยต่างๆเหล่านี้ผมก็ยังไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองนะครับก็กะว่าจะพิสูจน์ในวันนี้จะลองในวันนี้แล้วก็
ใช่แล้วครับ แล้วเดี๋ยว
จะเก็บข้อมูล
ฝาไม่มี
ไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับว่า มันมีปัจจัยไหนที่จะทำให้เกิดจุลินทรีย์ได้ง่ายหรือ
ฝาไม่มีอะทำไงดีอะเปิดคลิปไม่ได้แน่
ไม่เกิดจุลินทรีย์เลยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะลองในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวางบนพื้นปูนวางบนพื้นหญ้านะครับ แน่นอนว่าการวางตากแดดเนี่ย ผมส่วนที่ผมเข้าใจก็คือว่ามันอุณหภูมิมันต่างกันอยู่แล้วระหว่างพื้นปูนกับพื้นหญ้าแต่จะดูว่าปัจจัยไหนมันทำให้เกิดจุลินทรีย์ได้ง่ายกว่ากันนะครับส่วนสองขวดนี้นะครับเป็นขวดที่ผม ใช้น้ำโดยที่ ไม่ได้ตั้งตากแดดนะครับเป็นน้ำเย็นจากก๊อกเลยแล้วก็เอามา
นี่ขวดนี้ก็เหมือนกัน
ผสมแล้วก็วางตากแดด
ฝาไว้ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวเนี้ย
ส่วนอ่าส่วนสองขวดนี้นะครับ คุณนัทไปมาอีกขวดหนึ่งลูกส่วนสองขวดนี้นะครับเป็น ขวดที่ ใช้น้ำตั้งตากแดดมาแล้วสองชั่วโมงนะครับอุณหภูมิน้ำในขวดก็จะดูอุ่นๆนิดนึงนะครับแล้วผมก็จะมาวางบนพื้นหญ้านะครับไม่ใช่พื้นปูนนะฮะจะดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ในสองขวดแล้วก็ขวดเดียว
เออและก็ส่วนอีก สามขวดนี้นะครับ ก็จะมาวางพื้นปูนเหมือนกันแต่ว่า เป็นขวดที่ เอาน้ำตั้งตากแดดก่อนหน้านี้มาแล้วสองชั่วโมงนะครับ ส่วนขวด ขวดนี้คือขวดที่ไม่ได้แกะฉลากออก จะเป็นขวดที่ ผมใช้น้ำ จากร้านค้าเลยคือซื้อน้ำมาแล้วก็เอามาเป็นส่วนผสมเลยจะดูว่าความแตกต่างการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงปัจจัยไหนบ้างที่จะทำให้จุลินทรีย์ เกิดความแตกต่างกัน สำหรับขวดนี้นะครับเป็นขวดที่ผมเติมหัวเชื้อลงไปเพื่อทำการขยายแต่ว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอหัวเชื้อที่ผมเอามาจากขวดที่พี่สาวทำไว้เนี่ย มันยังมีเชื้ออยู่หรือเปล่านะครับกลิ่นก็ไม่ค่อยสู้จะดีเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเป็นขวดที่ทำแบบไม่ได้ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาวาง ตรงนี้นะครับ แยกกันนะครับเพื่อให้รู้นะครับว่าความแตกต่างจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเรามาเก็บข้อมูลกันในแต่ละวันหลังจากนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็คงจะเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ